Hi, I'm Andrew Biggs and this is the Big Story. สวัสดีครับผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันอาทิตย์นี้ครับ อีกสองวันจะเป็นวันที่ สิบสี่ ครับ วันที่ สิบสี่ กุมภาก็เป็น Valentine's Day อย่าลืมเสียงเอ่อ apostrophe s ตอนท้าย Valentine ด้วยครับ Valentine's Day ใช่แล้วทุกปีนะครับ เราต้องพบ ไปหาแฟนแล้วก็บอกว่าโอ้รักมากเลย ถึงแม้ว่าไม่รักหรือโมโหเขาหรือเบื่อเขาหรือ หรือรักจริงนะ นี่เกือบลืม บางคนก็ผมเพิ่งอ่านนะครับเป็น เป็นงานวิจัยจากอังกฤษจากที่หนึ่งนะครับ ที่บอกว่ามีจำนวนหลายคนที่จะเลิกกับแฟนก่อนวันวาเลนไทน์นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่หลายคนจะเลิกกัน น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นี้นะ เพราะว่าเบื่อในช่วงคริสต์มาสปีใหม่ เขาก็ไม่อยากเลิกกันนะครับ เพราะว่ามีแต่คนที่แบบอ้างว่ามีความสุข แต่ในที่สุดเขาก็ ตัดสินใจว่าก่อนวัน Valentine's จะแยกทางครับ แต่วันนี้เราจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ Valentine's Day ที่ประเทศอินเดียครับ อินเดียก็ร้อยละแปดสิบก็เป็นชาวฮินดู แล้วก็ชาวฮินดูก็ถือว่า วัวนะครับก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้ว ก็ต้องนับถือ รัฐบาลอินเดียออกมาประกาศเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าแทนที่จะกอดแฟนในวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้ ควรจะกอดวัวแทน ใช่แล้วครับ มีหน่วยงานหนึ่งครับที่เราเรียกว่า Animal Welfare Board ที่ดูแล สัตว์นะครับชีวิตเป็นความเป็นอยู่ของสัตว์ที่อินเดีย เขาบอกว่าการที่จะกอดวัวนะครับจะทำให้คุณรู้สึกดีทางอารมณ์นะครับ แล้วก็จะ ทำให้ความสุขกับคุณและในสังคมนะครับมากขึ้นเพิ่มขึ้น ในประเทศอินเดียครับต้องเข้าใจว่าภาคหลังนะครับใน สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเด็กหนุ่มสาวก็ อาจจะไม่ให้ความสำคัญ กับประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีของ ฮินดูเท่ากับคุณรุ่นคุณพ่อคุณแม่ มันคล้ายๆกับในประเทศไทยครับกับศาสนาพุทธใช่ไหมครับ พ่อแม่จะบ่นว่าทำไมไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ก็เลยเขาออกมาพูดอย่างนี้เพื่อที่จะกระตุ้นให้หนุ่มสาวให้หันมาสนใจศาสนา ฮินดู ในประเทศอินเดียนะครับร้อยละแปดสิบก็เป็นฮินดูครับ คล้ายๆกับพุทธใช่ไหมครับในประเทศไทย แล้ว ตัววัว เป็นสิ่งที่หลายคนจะนับถือพอๆกับคุณแม่ของเขาเองนะครับ หลายประเทศหลายรัฐนะครับที่อินเดียก็จะได้ งดการฆ่าสัตว์ฆ่าวัว สำหรับอาหารนะครับ แต่เขาบอกว่าแทนที่จะกอดแฟนนะครับในวันที่สิบสี่ก็ไปกอดวัวแทน น่ารักดีนะ แต่ว่ามีคนออกมานะครับ มีหลายคนออกมาที่ตรงที่บอกว่ามัน absolutely crazy มันจะเป็นการประกาศที่บ้าๆบอๆนะครับ มันเกินตรรกะตรรกะวิทยาหรืออะไร มันไม่ make sense เอาง่ายๆ อย่างนี้แหละที่อินเดียด้วย อันนี้คือข่าวที่เราจะพูดถึงในเบรกที่ สอง ของเราใน Big Story วันนี้ก่อนที่จะอ่านข่าวนี้เกี่ยวกับความรัก เราต้องไปดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้อง เราต้องเริ่มกับคำว่าวัวนะครับ น้องๆที่ฟังรายการนะครับ อายุไม่เกิน สิบ ขวบ วัวแปลว่าอะไรเป็นภาษาอังกฤษ สาม ตัวอักษรเริ่มต้นกับ C ลงท้ายด้วย W ถ้าเดาไม่ได้ ผมช่วยไม่ได้เลยครับคำนี้ก็คือ cow ครับ C O W cow แล้วอีกคำหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับข่าวในในข่าวนี้คำคล้ายๆกันนะ ออกเสียงคล้ายๆกัน ก็คือคำว่ากอด กอดในภาษาอังกฤษนะครับ ใช้คำว่า hug H U G ท่านผู้ฟังเลยครับ กรุณาเน้นเสียงสุดท้ายนี้เป็น g g hug เพราะว่าถ้าเป็นบอก hug hug หมายถึงเหมือน K นะตัว K ฝรั่งจะไม่เก็ตเลยครับ hug hug a cow กอดวัวครับ ก็คือจะ hug a cow เอ่อเขาบอกว่าปีนี้เขาจะบอกว่าอย่าไปอย่าไปกอดแฟนคุณนะครับ ก็ไปกอดวัวแทน แล้วแล้วแล้วแฟนคุณในภาษาอังกฤษ ยุคนี้มันจะมีคำที่เราใช้บ่อยมาก คือเราเราเราอาจจะรู้จัก boyfriend girlfriend husband wife อยู่แล้ว husband คือสามี wife คือภรรยา boyfriend คือหนุ่มแฟนหนุ่ม girlfriend ก็คือแฟนสาว แต่อีกคำหนึ่งที่เราใช้ครับ ตอนนี้ซึ่งไม่ได้ระบุไม่ได้พูดถึงเพศนะครับ ก็คือ partner P A R T N E R partner ครับ partner ในภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือแฟนคุณไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับเขาก็เลยบอกว่าอย่าไปกอด partner แต่ว่าไปกอด cow แทนครับฮินดูในภาษาอังกฤษนะครับ ก็เป็นศาสนาฮินดูครับ H I N D U worship ก็คือศรัทธาบูชาก็ได้ครับ W O R S H I P ครับ to worship ครับ เวลาคุณสวดหรือแบบทำอะไรครับก็ก็ที่เกี่ยวข้องกับพระพระเจ้าของคุณนะครับ ก็คือสักการะหรือบูชานั่นเอง อีกคำหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือ holy ครับ H O L Y holy แปลว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าในข่าวนี้ครับเขาบอกว่าวัวที่ประเทศอินเดีย ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ก็เป็น holy thing หรือ holy animal ก็ได้ครับ เป็น holy animal ก็เลยใช้คำว่า holy ครับ Followers คือผู้ที่ติดตามศาสนาครับ ถ้าคุณเป็น follower of Buddhism ก็คือเป็นผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ ทีนี้เขาบอกว่า followers of Hinduism ก็คือการคนที่ที่ follow ใครที่เคร่งครัดครับ เรามีศัพท์เฉพาะสำหรับเขาก็คือ devout D E V O U T ครับ A devout follower ก็คือผู้ที่ติดตามหรือที่สักสักการะหรือจะเชื่อถือในเรื่องศาสนาอย่างเคร่งครัดเลยครับ ก็คือ devout a devout a devout holiday, um, uh, follower พักกันสักครู่ครับ กลับมาผมจะอ่านข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษครับ Hi, I'm Andrew Biggs. Looking for something new? How about English Boot Camp? ผมขอเสนอ English Boot Camp กับผม Andrew Biggs ที่รีสอร์ทติดชายหาดแม่รำพึงจังหวัดระยองกันเถอะ Friday, Saturday, Sunday, all in English. ไม่ว่าคุณจะพูดภาษาอังกฤษในระดับ beginners ไปจนถึง advanced ผมก็รับได้หมด Team building, problem solving, meditation, and a little bit of jiu-jitsu. English Boot Camp ที่ Tree Roots Retreat จังหวัดระยอง จำนวนจำกัด สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สี่ แปด เก้า หก สอง เที่ยวทะเลฝึกภาษากับ English Boot Camp ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สี่ แปด เก้า หก สอง หรือไปที่ andrewbiggs dot com. India's government has asked citizens to mark Valentine's Day this year not by hugging your partner, by hu- but by hugging a cow. The Animal Welfare Board of India said Wednesday that hugging cows will bring emotional richness and increase individual and collective happiness. Hindu people worship cows as holy, and devout followers say the Western holiday goes against traditional Indian values. Young, educated Indians of all religions usually spend Valentine's Day in parks and restaurants, exchanging gifts and holding parties to celebrate like any other Indian festival. The current government has been promoting Hindu values. Hindus comprise nearly eighty percent of its nearly one point four billion people. The cow is deeply respected by many, similar to one's mother. Most states in India have banned cow slaughter. The Animal Welfare Board's appeal asks people to go out and physically hug cows on February fourteenth. Nilanjan Mukhopadhyay, a political analyst, said the message is absolutely crazy. It defies logic. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับหน่วยงานรัฐบาลของอินเดียที่ออกมาประกาศว่าวัน Valentine's นี้ควรจะไปกอดวัว ไม่ใช่กอดแฟนครับ เรามาดูทีละประโยคครับ India's government has asked citizens to mark Valentine's this year by not hugging your partner, but by hugging a cow.
India's government ก็คือรัฐบาลของอินเดีย has asked citizens citizens ก็คือพลเมืองนะครับ พลเรือน ก็คือ citizens ครับคำนี้สะกดว่า C I T I Z E N C I T I Z E N ครับ ก็คือพลเมืองครับ พลเมืองเอ่อเขาถามเขาบอกเอ่อพลเมืองเมืองอินเดียว่าอะไรครับ To mark Valentine's this year ก็ให้ Valentine วัน Valentine's this year ก็ต้องทำอะไรครับ Not by hugging your partner ไม่ใช่กอดแฟน แต่ but by hugging a cow แต่ต้องกอดวัวแทน จริง ๆ แล้วเราคัดค้านทันทีเลยนะครับทำไมไม่ hug ทำไมทำไมไม่ hug ทั้งคู่เลยนะ นี่ เดี๋ยวแฟนเราจะอิจฉาวัวไม่ใช่เหรอ The Animal Welfare Board of India อันนี้ก็เป็นหน่วยงานที่ดูแลสัตว์ที่อินเดีย said on Wednesday เขาบอกวันพุธว่า Hugging cows will bring emotional richness การที่จะกอดวัว จะนำอะไรครับ will bring emotional richness ความมั่งคั่งหรือความร่ำรวยทางอารมณ์ครับ emotional richness ก็แปลว่าคุณจะรู้สึกดี เพราะว่าจะรู้สึกร่ำรวย ไม่ใช่เงินนะครับ แต่ว่าใน uh, emotion ครับ ก็คือความรู้สึกของคุณ and increase แล้วก็เพิ่มอะไรครับ individual and collective happiness ความสุขทั้งสำหรับตัวตัวคุณเองครับ ก็คือ individual และ collective ก็คือโดยรวม เขากำลังบอกว่ามันจะเพิ่มความสุขภายในตัวของคุณและในสังคม Hindu people worship cows as holy. ชาวฮินดูก็สักการะวัว แล้วก็อย่างแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ and devout followers แล้วก็ผู้ที่ติดตามผู้ศรัทธา อย่างเคร่งครัดบอกว่าอะไรครับ The Western holiday goes against traditional Indian values ก็คือวันหยุดฝรั่ง <laughs> ก็คือ Western holiday มัน goes against มันคัดค้านกับอะไรครับ traditional Indian values ก็คือจริยธรรมจรรยาบรรณของอินเดียอย่างโบราณดั้งเดิมครับ ก็คือ traditional Indian values. Young educated Indians of all religions อันนี้ก็คืออินชาวอินเดียที่ที่มีการศึกษาอายุไม่มากของศาสนาทุกศาสนา Usually spend Valentine's Day in parks and restaurants. ปกติเขาจะใช้วันวาเลนไทน์ในสวนสาธารณะหรือที่ร้านอาหาร exchanging gifts ก็คือแลกของขวัญ and holding parties แล้วก็ตั้งมาจัดจัดปาร์ตี้ to celebrate like any other Indian festival เพื่อเฉลิมฉลองเพื่อฉลองเหมือนงานของอินเดียอย่างอื่นๆนะครับ The current government has been promoting Hindu values. รัฐบาลนี้ชุดนี้กำลัง promote ก็คือรณรงค์อะไรนะ Hindu values ความจริงแล้วคำนี้ครับ values ก็น่าสนใจครับ น่าจะจดเอาไว้ V A L U E S ครับ values คือส่วนใหญ่แล้วมันจะแปลว่ามูลค่าใช่ไหมครับ แต่ที่นี่ values ที่นี่ก็คือ beliefs or traditions ก็ได้ครับความหมายก็คือแบบธรรมเนียมประเพณีของอินเดียครับ Hindus comprise nearly eighty percent of its nearly one point four billion people. ชาวฮินดูก็เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรอินเดีย หนึ่งจุดสี่ พันล้านคนครับ The cow is deeply respected by many. หลายคนก็นับถืออย่างยิ่งนะครับ ก็ deeply respected by many similar to one's mother คล้ายๆกับเหมือนแม่ของเขาเอง Most states in India have banned cow slaughter. รัฐส่วนใหญ่ที่อินเดียก็ได้งดหรือห้ามการฆ่าวัวนะครับ slaughter ในภาษาอังกฤษเราใช้ในการฆ่าสัตว์นะครับ S L A U G H T E R เป็นการฆ่าสัตว์เพื่อนำไปใช้กิน The Animal Welfare Board's appeal asks people to go out and physically hug cows on February fourteenth. การขอร้องของหน่วยงานที่ดูแลสัตว์นี้ ถามบุคคลออกไป แล้วก็เราก็ใช้ร่างกายนะครับในการ hug หรือกอดวัวในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับ โอ้ หมดเวลาพอดีแล้วครับ โอ้ เสียดายจังเลย ไม่เวลาที่จะอ่านอีก ไม่เป็นไรครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของผมนะครับ andrewbiggs dot com ครับ ถ้าไปที่ andrewbiggs scroll ไปข้างล่างนะครับ จะได้เห็น Big Story แล้วก็จะอ่านแล้วก็ฟังแทนตามครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ Have a wonderful weekend. What's left of it. See you next week on The Big Story. Goodbye.